สวัสดีครับผมเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนการใช้สูตรนะครับ หรือโกงนั่นเอง <laughs> ในเกม GTA San Andreas นะครับผมก็นี่ครับผมก็ลงมาเรียบร้อยแล้ว GTA นะครับ นี่ครับโปรแกรมที่ผมใช้ Cleo Go นะครับ ผมใช้เป็นภาคโปรนะครับ ก็นี่ครับเป็นภาคโปรก็จะมีให้เลือกอย่างนี้นะครับ ลองไปโหลดดูครับ Cleo Go นะครับ CLEO นะครับ ก็ไม่ต้อง Go ก็ได้ครับ พิมพ์เข้าไปใน Play Store เลยครับ นะ โหลดมาปุ๊บนี่มันก็จะให้เราโหลด เยอะแยะมากมายนะครับ Cleo นะครับ นี่ครับ สีดำๆนี้จำให้ดีๆนะครับ โอเค พอเรามีปุ๊บเราก็โหลด GTA ในที่ผมบอกมาในวิดีโอที่แล้วนะครับ โอเค เราเข้าไปดูกันเลยนะครับ นี่ก็เป็น มูชิวาน นะครับ ลักษณะนี้นะครับ ก็นี่มาดูกัน หลายคน นี่กดออฟไลน์ไป หลายคนโหลดมาแล้วแต่อยากใช้สูตรก็โหพยายามหาใน YouTube ใหญ่เลย <laughs> ส่วนมากใน YouTube ก็ไม่ค่อยมีบอกครับว่า นี่นะใช้สูตร อย่างนี้อย่างนี้ก็ ไม่ค่อยมีใครสนใจ แต่ผมก็หามาได้ นี่ หลายคนโหลดมาแล้วก็ ถ้าทำไม่ได้ก็ย้อนกลับมาดูอีกทีนะครับ มาดูกันเลย แป๊บแป๊บนะครับ โหลดช้ายังวะ เปิ๊บมาตอนนี้เขาเข้ามานี่ปุ๊บ นี่มันก็จะให้เรา ปุ่ม power สีแดงนะครับ นี่ครับปุ่ม power สีแดงเรากดมันก็จะปั่น โอ้ปั่นเร็วมากนะครับ สุดยอดนะครับ จักรยานนี้ยังก็จะโหลดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ วิดีโอนี้ถ้าเป็น เราต้องดูนะครับ นี่ครับปั่นเร็วครับ โอ้โหจักรยานลอยได้ครับ ตกลงมา โอ้โห เป็นไงครับ หลายคนเห็นแล้วยังอยากเล่นเลยใช่ไหมครับอ้าว เดินแล้ววะเนี่ย นี่ครับ แล้วก็ใช้2นิ้วนะครับ ทำนิ้ว2นิ้วกด 2หน้าจอนะครับ กดรัวๆเลยครับ ปุ๊บก็จะขึ้น ลักษณะนี้นะครับ นี่เราก็เลือกเอา สมมุติเอาแรก กดที่สีดำๆกรอบสี่เหลี่ยมสีดำนะครับ แล้วก็กดซ้ายขวา ใครจะเลือกอันไหนดีว่าคันไหนดีอ่ะสมมติผมเอา อย่างนี่มีหมดทุกคันนะ